ผักนั้นมีหลายชนิด ลองกินสักนิดจะสุขอุรา กินเลยไม่ต้องรอช้า กินเลยไม่ต้องรอช้า กินผักกันนะจะได้แข็งแรง
วันนี้นะคะคุณครูแพรวจะสอนเด็กๆสาระที่1เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ เล่มที่2ให้เด็กๆเอาหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆมาหน้าที่8นะคะ ให้เด็กๆเขียนสัญลักษณ์ล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กันตามสีที่กำหนดให้นะคะ ภาพแรกนะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ คาร์โบไฮเดรต สี่เหลี่ยมโปรตีน วงกลมสีฟ้าวิตามินนะคะ วงกลมสีเขียวเกลือแร่นะคะ ให้เด็กๆมาดูภาพหน้านี้นะคะว่าภาพไหนจะสัมพันธ์กับ อาหาร5หมู่ของเรานะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ข้าวโพดใช่ไหมคะ ข้าวโพดอยู่ในหมู่ไหนเอ่ย ข้าวโพดอยู่ในหมู่ไหนคะ ข้าวโพดเป็นผักใช่ไหมคะ ผักอยู่ในหมวดอะไรคะ เกลือแร่ใช่ไหมคะ เกลือแร่เด็กๆต้องใช้สัญลักษณ์อะไรลงไปคะ วงกลมสีเขียวใช่ไหมคะให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปปลาใช่ไหมคะ ปลาอยู่ในหมู่อะไรคะ ปลาอยู่ในหมู่โปรตีนนะคะ โปรตีนใช้สัญลักษณ์อะไรคะ ใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงรูปปลาลงไปเลยค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ต่อไปเป็นภาพบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีเป็นผักหรือเป็นผลไม้คะ บรอกโคลีเป็นผักนะคะ ผักอยู่ในหมู่อะไรคะ เกลือแร่ เพราะฉะนั้นเกลือแร่สัญลักษณ์ของเกลือแร่คืออะไรคะ วงกลมสีเขียวนะคะ ให้เด็กๆวงกลมสีเขียวลงไปตรงภาพบรอกโคลีเลยนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพแตงโมใช่ไหมคะ แตงโมเป็นผักหรือเป็นผลไม้คะเด็กๆ เป็นผลไม้นั่นเอง ผลไม้คืออะไรคะ วิตามินใช่ไหมคะ วิตามิน เด็กๆมาดูสัญลักษณ์ของวิตามินคืออะไร วงกลมสีฟ้าใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใส่วงกลมสีฟ้าลงไปตรงภาพแตงโมเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพข้าวนั่นเอง ข้าวอยู่ในหมู่ไหนคะ ข้าวอยู่ในหมู่คาร์โบไฮเดรตนะคะ สัญลักษณ์ของคาร์โบไฮเดรตก็คือ สามเหลี่ยมนั่นเอง ให้เด็กๆวาดภาพสามเหลี่ยมลงไปตรงข้าวเลยค่ะเด็กๆ สามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ วาดลงไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพไข่ใช่ไหมคะ ไข่อยู่ในหมู่ไหนเอ่ย หมู่โปรตีน สัญลักษณ์ของโปรตีนคือ สี่เหลี่ยมสีแดงใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวาดสี่เหลี่ยมลงไปตรงภาพไข่เลยค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ ต่อไปเป็นภาพมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นผักหรือเป็นผลไม้คะ มะเขือเทศเป็นผักนั่นเองนะคะ ผักอยู่ในหมวดเกลือแร่นะคะ เกลือแร่ สัญลักษณ์ของเกลือแร่คืออะไรคะ วงกลมสีเขียวใช่ไหมคะให้เด็กๆใส่วงกลมสีเขียวลงไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพไก่ย่างนั่นเองนะคะ ใครชอบกินไก่ย่างบ้าง ไก่ย่างอยู่ในหมู่โปรตีนนะคะ สัญลักษณ์ของโปรตีนคือ สี่เหลี่ยมสีแดงนั่นเองนะคะ
ไปนะคะ
ขนมปัง ขนมปังอยู่ในหมู่คาร์โบไฮเดรต สัญลักษณ์ของคาร์โบไฮเดรตก็คือ สามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินลงไปตรงขนมปังเลยค่ะ ต่อไป คือภาพเผือกนะคะ เผือกอยู่ในหมู่คาร์โบไฮเดรต สัญลักษณ์ของคาร์โบไฮเดรตคือ สามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ ให้เด็กๆวาดลงไปเลยค่ะ ไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ผักกาดขาวนั่นเองนะคะ ผักกาดขาวอยู่ในหมู่อะไรคะ เกลือแร่ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ของเกลือแร่คือ วงกลมสีเขียว ให้เด็กๆวงกลมสีเขียวลงไปเลยนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ คือภาพนมนั่นเอง นมอยู่ในหมู่โปรตีน สัญลักษณ์ของโปรตีนคืออะไรคะเด็กๆ สี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆวาดสี่เหลี่ยมสีแดงลงไปตรงภาพนมเลยค่ะ หน้าที่ 9 นะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามธรรมชาติของดอกอัญชันในน้ำสมุนไพรดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันมีสีอะไรคะเด็กๆ มีสีม่วงนั่นเอง น้ำของดอกอัญชันก็จะต้องเป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ ต่อไปให้เด็กๆมาดูภาพข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมของภาพขนมไทยที่ทำมาจากสีธรรมชาติของดอกอัญชัน ให้เด็กๆดูนะคะ สังเกตดูว่าขนมอันไหน ภาพไหน สีไหนที่น่าจะเป็นสีของดอกอัญชันให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคอยดูนะคะว่าเด็กๆจะทำถูกกันไหม โอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ